สวัสดีครับชาวโซเชียลทั้งหลายนะครับผม มันมีกระแสข่าว กระแสเกม อะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้มันมีกระแสไอ้เกมไอ้โปเกมอนเนี่ย มันมาแรง ผมยอมรับนะ แต่มึงไม่สนใจเลยอ่ะ มึงไม่สนใจเหี้ยอะไรเลย มึงอยากจะเดินไปไหน มึงอยากจะจอดตรงไหน มึงไม่สนใจรถเลยอ่ะ มึงจะเอาแต่ของมึงอ่ะ มึงสนใจโลกมึงดิ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่มึงจะเดินไปไหนมึงก็ไป มึงจะจอดตรงไหนมึงก็จอด วันนี้ผมไปเจอที่นวนคร ไอ้ผายจอดกลางทางเลย เพราะไอ้เกมเหี้ยนี่แหละ มันทำให้มึงมีตังค์เหรอ เกมพวกควยแบบนี้นะ ซื้อ เอส อาร์ มาเล่นดีกว่า รถถังมาริโออย่างเงี้ยซื้อมาเลยควยผาย ปัญญาอ่อนไม่ได้ มึงไม่ใช่เด็กนะเว้ย จราจรผาย การสัญจรของรถน่ะมันมี ไม่จอดขวางควยเลยที่ผาย มึงอยากจะจอดตอนไหน มึงเห็นใจคนเขาบ้าง เขาจะออกสัญจรไปเนี่ย มึงคิดว่าโปเกมอนสำคัญกว่าการจราจรเหรอไอ้คุย ผมอยากจะฝากไว้แค่นี้แหละ ไอ้เกมพวกคุยแบบเนี้ยที่ผาย มันไม่ทำให้มึงมีตังค์หรอก ครับผมครับ